สโตนเฮนจ์ เป็นกลุ่มแท่งหินขนาดใหญ่ ตั้งอยู่กลางทุ่งราบกว้างใหญ่ในบริเวณที่เรียกว่าที่ราบซาลิสเบอรี ในบริเวณตอนใต้ของอังกฤษ ประกอบไปด้วยแท่งหินขนาดยักษ์หนึ่งร้อยสิบสองก้อน ตั้งเรียงกันเป็นวงกลมซ้อนกันสามวง แท่งหินบางอันที่ตั้งขึ้นบางอันอยู่ในแนวนอนและบางอันก็ถูกวางซ้อนขึ้นไปข้างบน สโตนเฮนจ์ มีชื่อเสียงอย่างมากในฐานะที่เป็นกลุ่มหินประหลาดซึ่งไม่มีใครทราบวัตถุประสงค์ในการสร้างอย่างชัดเจน และเมื่อพิจารณาถึงอายุของมันแล้วคาดว่ากลุ่มกองหินประหลาดนี้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้ว ทำให้นักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ต่างสงสัยว่า คนในสมัยก่อนสามารถยกแท่งหินที่มีน้ำหนักกว่า สามสิบ ตัน ขึ้นไปวางเรียงกันได้อย่างไร ทั้งๆที่ปราศจากเครื่องทุ่นแรงอย่างที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน และที่น่าแปลกไปกว่านั้นก็คือ ในบริเวณที่ราบดังกล่าวไม่ใช่บริเวณที่จะมีก้อนหินขนาดมหึมานี้ ดังนั้นจึงสันนิษฐานว่าผู้สร้างต้องทำการชักลากแท่งหินขนาดยักษ์ทั้งหมด มาจากที่อื่นซึ่งคาดว่าน่าจะมาจากบริเวณที่เรียกว่าทุ่งมาสโบโล ที่อยู่ไกลออกไปประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรเลยทีเดียว การก่อสร้างสโตนเฮนจ์ ทำสืบเนื่องกันมาถึง สามถึงสี่ ระยะในช่วงเวลาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปี จากยุคหินตอนปลาย จนถึงยุคสำริดตอนต้น แต่ส่วนใหญ่อยู่ในช่วง หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปีก่อนคริสตกาล ซากปรักหักพังที่หลงเหลืออยู่เป็นเพียงเงาของอีตานอันรุ่งโรจน์ แนวหินกว่าครึ่งได้หักลงบ้างหายไปบ้าง บางส่วนก็ทับถมก็อยู่ใต้ดิน การก่อสร้างเริ่มขึ้นในราว สองหมื่นแปดพัน ปีก่อนคริสตกาล ผู้เชี่ยวชาญบางท่านก็เชื่อว่าเมื่อ สามพันแปดร้อย ปี โดยเริ่มจากการขุดร่องวงกลมขนาดใหญ่ ห้าสิบหก หลุม เรียงเป็นวงกลมภายในวงดินนั้น หลุมเหล่านี้เรียกกันว่าหลุมออบรี ตามชื่อจอห์นออบรีผู้ค้นพบในคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ปัจจุบันหลุมดังกล่าวลาดทับด้วยปูนซีเมนต์แต่หินแท่งแรกซึ่งเรียกว่า หินฮิว ที่ประจำอยู่ปากทางเข้าวงดินยังคงตั้งอยู่ในตำแหน่งเดิม หลุมซึ่งขุดเรียงกันเป็นวงกลมอีกสองวงถัดไปเรียกว่าหลุม วาย และหลุม แซด วงหลุมทั้งสองนี้คั่นอยู่ระหว่างวงหลุมออบรี ที่เป็นวงนอกและวงแท่งหินขนาดมหึมา ตรงใจกลางวงดินสันนิษฐานว่า วงหลุม Y และ Z อาจจะมีความสำคัญในเชิงดาราศาสตร์ ในราว สองพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล มีการนำหินสีน้ำเงิน แปดสิบ ก้อน มาจากแคว้นเวลส์ มาเรียงเป็นวงกลมสองวงซ้อนกัน แต่ว่าต่อมามีการนำแท่งหินทรายขนาดใหญ่ สามสิบ แท่งที่เรียกว่าหินซาเซน มาเรียงเป็นวงกลมวงเดียวแทนที่วงหินสีน้ำเงิน สองวงวงเดิม ภายในวงหินทรายมีหมู่หินเรียงเป็นรูปกึ่งกึ่งรูปเกือกม้า อีกสองหมู่หมู่ที่อยู่ด้านนอกประกอบด้วยหินทรายก่อเป็นรูปไตรลิทอนห้ากลุ่ม หรือกลุ่มหินที่ประกอบด้วยหินสามแท่ง สองแท่งตั้งขึ้นคู่กัน และแท่งที่สามวางพาดเป็นคานในแนวนอน ส่วนเกือกม้าด้านในประกอบด้วยหินสีน้ำเงินขัดแต่งสิบเก้าแท่ง สถาปัตยกรรมนี้เป็นความสำเร็จอันน่าทึ่ง เมื่อคิดดูว่าเครื่องมือขุดดินที่ผู้สร้างในยุคหินใหม่ใช้เป็นเพียงเสียมที่ทำจากเขากวางแดงเท่านั้น ชาวแซกซันเป็นผู้ขนานนามวงหินเหล่านี้ว่า สโตนเฮนจ์ ซึ่งแปลตรงตัวว่าหินที่แขวนอยู่ ส่วนบันทึกจากสมัยกลางซึ่งตั้งชื่อวงหินนี้อย่างไพเราะว่า กลุ่มยักษ์เริงระบำ แม้ว่านักวิชาการส่วนใหญ่จะเห็นพ้องต้องกันว่า สโตนเฮนจ์เป็นสิ่งก่อสร้างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลึกลับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีไว้เพื่ออะไร มีการเสนอความคิดเห็นต่างๆนานา เช่น อินิโกโจนส์ สถาปนิกในคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด เชื่อว่า สโตนเฮนจ์เป็นซากปรักหักพังของวิหารโรมัน แต่คนในคริสตศตวรรษที่ สิบแปด และ สิบเก้า ยืนยันว่าเป็นวิหารซึ่งพวกลัทธิดรูอิด ได้ประกอบพิธีบูชาพระอาทิตย์และบูชายัญมนุษย์ ความคิดนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่า สโตนเฮนจ์สร้างเสร็จอย่างน้อย หนึ่งพัน ปีก่อนลัทธิดังกล่าวจะเฟื่องฟู กระทั่งเมื่อคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ นี้เอง ที่เราเริ่มได้ข้อเท็จจริงบ้าง นักโบราณคดีสามารถคำนวณหาอายุ และสรุปเกี่ยวกับจุดประสงค์ในการก่อสร้างสโตนเฮนจ์ได้อย่างสมเหตุสมผลยิ่งขึ้น แต่ข้อมูลซึ่งเป็นข้อเท็จจริงก็ยังนับว่าน้อยอยู่มาก หินซาเซน ที่เรียงเป็นวงด้านนอกแต่ละก้อนสูง ห้า เมตร และหนักประมาณ ยี่สิบหก ตัน หินเหล่านี้ชักลากมาจากทุ่งโล่งมาโบโลดาวส์ ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตร แล้วนำมาขัดแต่งและประดิษฐ์ให้มีสลักและเดือยอย่างดี ทำให้แท่งหินคู่นี้ตั้ง และคานหินที่ใช้พาดเกาะเกี่ยวก็อย่างมั่นคง ส่วนหินสีน้ำเงินก้อนใหญ่ที่สุด ซึ่งหนักถึงสี่ตัน นำมาจากภูเขาพรีเซลีทางตะวันตกเฉียงใต้ของแคว้นเวลส์นั้น สันนิษฐานว่าใช้แพลำเลียงล่องมาตามชายฝั่งเวลส์และแม่น้ำเอวอน แล้วชักลากต่อมาทางบก นักโบราณคดีส่วนใหญ่เชื่อว่า สโตนเฮนจ์เป็นสถานที่ประกอบพิธีฝังศพ โดยพิจารณาจากหลักฐานว่านอกเหนือจากสโตนเฮนจ์แล้ว มีการสร้างสุสานมูลดินในหลุมออบรีหลายหลุม แต่ก็มีหลักฐานหักล้างว่าหลุมดังกล่าวขุดขึ้นมานานแล้ว ก่อนที่จะมีการเผาศพในบริเวณนี้ บ้างก็สันนิษฐานว่าหลุมออบรีอาจใช้เป็นส่วนหนึ่งในพิธีไหว้ด้วยสุรา เช่นชาวนาอาจจะเทเหล้าองุ่นลงในหลุมเพื่อบวงสรวงเทพเจ้าเปแห่งธรรมชาติทั้งหลาย อีกหนึ่งข้อสันนิษฐานก็คือ วงหินสโตนเฮนจ์อาจจะเคยเป็นวิหารสำหรับทำพิธีบวงสรวง เนื่องจากมีนักดาราศาสตร์คนหนึ่งอ้างว่าตนสามารถถอดรหัสของแนวหินสโตนเฮนจ์ได้ โดยเขาได้เสนอความคิดว่าสโตนเฮนจ์คือเครื่องมือคำนวณที่คนในยุคก่อนประวัติศาสตร์สร้างขึ้น แทนปฏิทินดาราศาสตร์และโหราศาสตร์ เนื่องจากแนวหินกลุ่มก้อนต่างๆสัมและดาวพระเคราะห์ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะมีหลักฐานการคำนวณทางตัวเลขและสถิติมาสนับสนุนข้อเท็จจริง แต่ความลับของหินสโตนเฮนจ์ก็ยังคงรอการไขปริศนาต่อไป เพราะยังไม่มีใครทราบที่มาของการสร้างอย่างแท้จริง